สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับผม
อ่าแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งครับ
เพชรไพลิน สจ.โต้งปราจีนครับ
เป็นไงการฟิตซ้อมของเราไฟต์นี้ ซ้อมมาประมาณกี่สัปดาห์ละ
ก็ สามครับ
สาม
ครับผม
สามสัปดาห์ยี่สิบกว่าวัน
ครับ
เป็นไงร่างกายคิดว่าตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ก็เก้าสิบ
เก้าสิบแล้วอีกสิบอ่ะ
ครับ ก็
รอวันชก
ครับผม
น่าจะเต็มร้อยโอ้โหร่างกายดีมากตัวดีมากนะครับเอ่อไฟต์นี้เจอกับคู่ปรับเก่าของเรา
ครับ ใช่ครับ
เขี้ยวพลันชัย
ครับ
เจอกันมากี่ครั้งแล้วครับ
สามครับ
เป็นไงบ้าง
ก็แพ้สองชนะหนึ่งครับ
อืมยังไงครั้งแรกใครชนะ
เขี้ยวครับ
ครั้งที่สอง
เขี้ยวครับ
แล้วครั้งที่สาม
ผมชนะครับ
อ๋อเราชนะนะชนะครั้งครั้งสุดท้าย
ใช่ครับ
สองไฟต์แรกที่เราแพ้เขาแพ้ยังไง จำได้ไหม
ก็แพ้ลูกแข็งแรงครับ
อืม
ตอนนั้นยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่
ตอนนั้นเรายังไม่ร่างกายยังไม่แข็งแรงเท่าเท่าตอนนี้แล้วเราไฟต์ที่สามล่ะเราชนะเขายังไง
ใช่ครับ ครับผม ก็ชนะลูก แก้ทางครับ
อืมอืมคือมีทุกลูกอะนะ
จะมีศอกเสริมมีอะไรครับ
อ่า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  พูดถึงฟอร์มของเราหน่อย
ครับ
สามไฟต์หลัง
ก็ชนะซีอุยครับชนะน้องยศชนะประตักสยามครับ
วันวันสยามล่าสุดที่ได้แชมป์ประเทศไทยแล้วสิบแปด
ใช่ครับ ครับผม
ใช่ไหมก็พักกี่วันแล้วซ้อมต่อเลย
ก็พักสี่ห้าวันครับก็ซ้อมเลยครับ
อืมก็ทำให้ร่างกายมันดีอย่างต่อเนื่อง
ครับผม
นะครับมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่ที่นี่
ก็มีแบ็คแฮมเมสวนครับเหมือนเทพจงอางดำ
อ๋อก็ตัวใหญ่ทุกคนเลย
ครับ
นะช่วยปั้มช่วยซ้อม
ใช่ครับ
ไฟนี้เตรียมอะไรไปสู้กับเขี้ยว
ก็มี มีเข่าครับมีศอก
คือมีทุกอย่าง
เข่า
เตรียมไปหลายอย่าง
ครับ
ประมาณสามเข่ง
ครับ
อาวุธมวยเยอะมากใช่ไหมฮะทีมงานพี่หนุ่มน้อยแล้วก็ทีมงานพี่เล็กเขาพูดถึงเรื่องอัดฉีดไหมมีเยอะมีน้อยขนาดไหน
ครับ ก็มีครับเห็นนาเล็กบอกมีอยู่
แต่ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่
ครับผม
คือมีทุกไฟอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มีลูกไฟครับ
อืมเคยได้สุดเคยได้อัดฉีดเยอะสุดในเท่าไหร่
ก็ห้าหกหมื่นครับ
ห้าหกหมื่น ไฟไหนจำได้ไหม จำไม่ได้
ไฟ จำไม่ได้ครับ
ไม่เป็นไรแต่ว่าได้ได้ทุกไฟอยู่แล้วถ้าชนะ
ครับผม ครับ
ใช่ไหมครับช่วงหลังๆเนี่ยเราฟอร์มดีมากร่างกายดีมาก
ครับ
มันมีอะไรที่ทำให้เรา เอ่อทำให้ร่างกายเราดีเราฟอร์มเราดี
ก็ซ้อมมาตลอดครับช่วงพักโควิดก็ซ้อมตลอดครับ
อืมกำลังใจดีด้วยเนาะ
ครับ
อัดฉีดเยอะด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เราเป็นคนชัยภูมิ
ชัยภูมิครับ
อ่าแล้วมามาที่นี่ได้ยังไงส่วนมากจะเป็นนักมวยใต้ไหมค่ายพี่หนุ่มน้อยอ่ะ
ใช่ครับ
แต่เราอีสานนะ
อีสานครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออมีมีอีสานกี่คนค่ายเนี่ย
มี สองสามคนครับ
อ๋อก็ก็มีเพื่อนอยู่นะมีเพื่อนอีสาน
ครับ ครับ
ป้อมเพชรมาเฮสวนด้วยเนี่ย
ออมเป็นมีสวนครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออเออ ฝากอะไรถึงเขี้ยวหน่อยไหม คู่ปรับเก่าเรา
ก็ ก็สู้
คือรู้ทางกันหมดแล้วนะ
ครับก็สู้กันเต็มที่ครับ
นะ อ่าซ้อมมาให้ดี
ครับ
ว่ากันบนเวที
ครับ
ชกเสร็จก็เพื่อนกันเหมือนเดิม
เพื่อนกันกันเหมือนเดิมครับ
นะฝากอะไรถึง แฟนคลับหน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับนะครับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอน
ครับผม
มีคนถามว่ากระซิบมากระซิบแรงๆเลยบอกถามให้หน่อยว่าเด็ดหรือเปล่า
จะเด็ดครับ
เด็ดแน่นอน สุดยอด เยี่ยม
มา มามา เอา สี่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปดสามสิบสามสองสามสี่สามห้าสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปดห้าสิบ
ยอด สุดไปยอด
ขา เฮ้ยยาวเฮ้ยยกหน่อยยกสองมือเฮ้ยเออยกมาเฮ้ยยับเฮ้ยสองเฮ้ยยับเฮ้ย ขาไป ขาขึ้นหน่อย เฮ้ยยกมาเฮ้ยยกเลยยาวเออเฮ้ยเออเฮ้ย เฮ้ยสองเฮ้ยต่อยเฮ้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 ยมาฮุกมาเฮ้ยฮุกเฮ้ยฮุกนี่ เฮ้ยฮุกเฮ้ยเอาไหมเฮ้ย ขึ้นไปขา เฮ้ยเยอะมาเฮ้ยชกเร็วเฮ้ยเออ เฮ้ยเยอะมาเฮ้ย ยกมาเฮ้ย เฮ้ยเยอะมาเฮ้ย เฮ้ยสองเฮ้ย เฮ้ยสองเฮ้ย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 
แย่ไป เดี๋ยวยิ้มครับฟังไปห่างไปเอ้ยกดแม่นดีลงไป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  เออ
สอง สาม
ดีดีเฉียบไป
สี่
ไป
ห้า
ไปไป ออกไป ออกไปฟังไปฟังไป ไปเออ
เก้า
ไปเอ้ย
สิบ
ไป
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 เอา
ไป
ไป ไปไปไปดี ไป
ไป ไป ดีกดไป
ไป
ไป
เอา ไปวุ้มา เอา ไปไปไปเอาขึ้นมาเดียวไป ไปไป
ไปไป
มือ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 ลง
เฮ้ย ไป ไปไป
เหลืออะไรอีก
เอา
รออะไรอีก
ไปยังลง
จะสัมภาษณ์เหรอ
ไปอีกที ไปต่อย เอา ไปอีกทีนึง เฮ้ย ไป เกี่ยวไปเอาเกี่ยวไปลง ไปอีกที ไป จับโอ้ย กดไป กดไป หมุนดิหมุนไปหลังหมุนไป
จับโอ้ย
หมุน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 มาเร็วตัวเล็กกว่า
จับโอ้ย
เอาเลยลงซื้อเร็ว
จับโอ้ย จับจับโอ้ย
ไป อืม
โอ้ย
ยัน เอ้ย จับโอ้ย จับโอ้ย ไอ้เอ้ย ไอ้เอ้ย
ไปหมุนไปเออหมุนไปเรื่อยเออ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละหมุนไปเรื่อย
ไอ้เอ้ย ไอ้เอ้ย
อย่าเลย
ไอ้เอ้ย จับโอ้ย
ออกมาเร็วผมรอเข้าอยู่ ออกมาเร็วเข้าไป
โอ้โห ครูปั้มตัวมันเริ่มเลย
ไอ้เอ้ย ไอ้เอ้ย ไอ้ ไอ้เอ้ยไอ้ ไอ้เอ้ย
อย่างนั้นแล้วล็อกแล้วล็อกแล้วเซ็ตเซ็ตโอ้ย ไอ้เดี๋ยวเร็ว
จับโอ้ย
ของนี่เองอย่าไปไล่แขน
ไอ้เอ้ย
ทำไม
ไอ้เอ้ย
เสร็จแล้ว เอาอะไรต่อ